เปิดนี้ดินะ สวัสดีครับพี่น้องประชาชน อันนี้ต้องขอร้องเลยนะครับ ต้องขอร้อง เพื่อเป็นผลประโยชน์กับทุกคนในประเทศไทย ผมขอร้องให้ทุกคนช่วยกดแชร์กันเยอะๆ เพราะสิ่งที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยมันสำคัญสำหรับชีวิตคนไทย นะครับ ห้าหมื่นหกหมื่นคนเลยนะครับ เราต้องช่วยกันแล้วครับ เพราะข่าวที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นข่าวจริง ที่ผมได้มาจากผู้ใหญ่ ในกระทรวงต่างประเทศเลย ในกระทรวงต่างประเทศของเราครับสำคัญมากครับแชร์กันเยอะๆ อันนี้ผมไม่ได้อยากให้แชร์เพราะว่าผมอยากให้คนคิดว่าผมดังหรืออะไรนะไม่ใช่ แต่มันสำคัญที่เราต้องให้ วิดีโอนี้ ถึงหูท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชา ต้องให้ถึงครับ เพราะถ้าไม่ถึงเนี่ย ประเทศไทยจะเสียผลประโยชน์อย่างสูง แล้วคนไทยก็อาจจะตายกันอีกเยอะ พูดเรื่องอะไรครับ อย่างที่บอกนะครับ ผมได้ข้อมูล จากผู้ใหญ่ในกระทรวงต่างประเทศของเรา ว่าท่านรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศคุณดอนอีกแล้ว ปฏิเสธ ปฏิเสธครับ ในการรับยา ที่มีประเทศเขาอยากบริจาคให้เรา ผมเคยพูดเรื่องนี้ทีนึงแล้วนะ ว่ามีตัวแทนจากบริษัทเมอร์โดนา บอกผมมา ว่าเขาพยายามพยายามคุยกับคุณดอนคุยกับกระทรวงต่างประเทศเรา คุยกับ ทูตเราคุยกับคนนู้นคนนี้ของกระทรวง ว่าให้ไปล็อบบี้ รัฐบาลอเมริกา เพราะเขากำลังจะทิ้งยาเมอร์โดนา ยี่สิบ ล้านโดส แต่เขาก็บอกผมเลยว่าเขา give up เขา give up กับการที่คุยกับคุณดอนแล้ว กับรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศเราแล้วกับกระทรวงต่างประเทศแล้วเพราะคุยยังไงก็ไม่กระตือรือร้นที่จะช่วยชีวิตคนไทยเลย ผมก็ถามเขาว่าแล้วประเทศไหนที่ทำงานอันนี้ได้ดีที่สุดเขาบอกเวียดนาม ทอมเวียดนาม โอเคก็ไม่เป็นไรผมก็ปล่อยไปเรื่องนั้นเพราะอะไร เพราะอย่างน้อยก็มีท่านสวแทมมี่ ที่เป็นเลือดไทย ที่ช่วยนำไฟเซอร์มาให้เราได้สองล้าน แต่วันนี้ผมได้ข่าวที่ผม สมเพช ไม่รู้จะ พูดยังไงแล้ว มีประเทศประเทศหนึ่ง ผมไม่อยากเอ่ยชื่อประเทศเขานะ พูดว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านก็แล้วกัน รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของเขา นี่จาก ที่คนในกระทรวงต่างประเทศเล่าให้ผมฟังนะ ได้โทรมาหาคุณดอน เราบอกว่าเขาพร้อมที่จะบริจาค แสนโดส ยา VACCINE ให้กับประเทศไทย คุณดอนไม่รับครับ คุณดอนบอกเข้าไปว่าไม่รับครับ ไม่รับเพราะอะไร ไม่รู้ แต่จากวงในของในกระทรวงต่างประเทศนี่เนี่ยบอกว่าคุณดอนไม่รับ แล้วก็ไปให้คำแนะนำกับท่านนายกเลยนะ คุณดอนไปให้ความแนะนำกับท่านนายกเลยบอกว่ารับไม่ได้ เดี๋ยวเราจะเสียหน้า เพราะประเทศอันนี้เขาเล็กกว่าเรา เขาเล็กกว่าเรา ต้องเข้าใจเรื่อง international relations ก่อน ประเทศไทยเรามีคนหกสิบล้านคน เดี๋ยวมันจะดูน่าเกลียด ว่าเราไปรับ VACCINE จากประเทศที่เล็กกว่า นี่คือการแนะนำ ตอนนี้ที่ผมอยากให้ทุกคนรีบแชร์รีบอะไรเพราะที่ผมเข้าใจมาเนี่ยท่านนายกยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะรับหรือไม่รับ แต่ก็กำลังฟังเหตุผลของคุณดอนอยู่ ว่าเราไม่ควรจะรับ VACCINE จากประเทศที่เขาอยากบริจาคให้เราเพราะเขาเล็กกว่าเพี้ยนนะปะครับท่านรัฐมนตรี เขาจะเล็กกว่าใหญ่กว่าซ้ายกว่าบนกว่าอะไรก็ได้เนี่ยถ้าเขามี VACCINE เหลือเนี่ยแล้วเขาอยากบริจาคให้คนไทยเนี่ยแล้วเขาอยากบริจาคให้แสนโดสเลยอ่ะ แสนโดสเนี่ยเท่ากับ VACCINE คนภูเก็ตได้ทั้งเกาะนะ เพื่อจะนำท่องเที่ยวกลับมา คนสมุย ในกรุงเทพเองห้าหมื่นโดสสิคิดได้ช่วยคนไทยแค่ไหน แต่คุณดอนกลัวว่าเดี๋ยวจะเสียหน้าครับ เสียท่า ก็เลยมีเงื่อนไข ให้กับทางรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของประเทศนี้เขามีจิตใจดีนะเขาอยากมอบให้เรานะ ไปบอกเขาว่าเฮ้ยเพื่อให้ประเทศไทยไม่เสียหน้านะ ผมไม่ดูว่ามันน่าเกลียดเกินไปนะ ทำเป็นการแลกเปลี่ยนยาแทนได้ไหม ที่ผมเข้าใจมาเนี่ยจากคนในวงในของกระทรวงต่างประเทศนะ ทางรัฐมนตรีของประเทศเนี่ยมึนเลยนะ ว้าว อัวจะ บริจาคยา VACCINE ให้แสนกว่าโดส หรือยังมาตั้งเงื่อนไขอีก ที่ต้องทำให้งานของฝ่ายชั้นเนี่ยยากขึ้น เพราะต้องมาทำ swap contract ต้องมานู่นต้องมานี่ เพื่ออะไร คนเขาอยากบริจาคให้คนไทยตายอยู่ทุกวันอ่ะแต่คุณดอนเป็นห่วงเรื่องหน้าตาของประเทศชาติ หรือหน้าตาของกระทรวงของตัวเองเนี่ย มากกว่าชีวิตของคนไทย ผมไม่มั่วครับเรื่องนี้ถ้าผมไม่ได้ยินจากผู้ใหญ่จริง ในกระทรวง แล้วถ้าผมไม่รู้ว่าในนาทีเนี้ยในวินาทีเนี้ยที่คนไทยยังช่วยกันอยู่ได้เนี่ยถ้าแชร์กันไปเยอะๆให้ไปถึงหูท่านนายกให้ได้นะ ท่านนายกก็จะได้บอกคุณดอนว่า ดอน ไม่ต้องคิดมากหรอก นะ คนเขาอยากให้ ยาเรามาเอาไปเถอะนะคิดลึกไปหน่อยดอน ไม่ต้องมี swap contract ไม่ต้องมีบ้าบอไม่ต้องมีอะไรไม่ต้องกลัวขายหน้าหรอก นะกลัวคนตายดีกว่า ผมกล้าพูดครับ เพราะนี่คือเรื่องจริง นี่คือเรื่องจริง มันยังไม่ช้าเกินไปครับคุณดอนครับ ท่านรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศ ที่ท่านจะเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจ เข้าใจว่าคนไทยเนี่ย ชีวิตของเราเนี่ยมันมีความหมายมากกว่าหน้าตาของท่าน มีประเทศนี้เขาอยากบริจาคมาให้แสนโดส หรือมีประเทศอื่นอยากบริจาคให้เรานะ หยุดคิดสักทีว่า ประเทศไทยเรารับการบริจาคไม่ได้ เราเป็นขอทานไม่ได้หรือไม่ได้ที่นะในภาวะนี้นะ I don't give a hoot ผมไม่สนใจเลย ว่าเราจะเป็นอะไร ถ้ามีคนเขาอยากบริจาคให้เราก็รับมา แล้วก็พูดกับเขาแค่ว่าขอบคุณ นะ และคราวหน้าถ้าคุณมีปัญหาอะไร นะ เราก็จะช่วยคุณ มันเป็นการแลกเปลี่ยนกันระหว่างมนุษย์อะแต่ไม่ครับ ไม่ใช่รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศอันนี้มาโดน่าก็ทิ้งแล้วนะ อันนี้ก็จะโดนอีกทีนึง เขาเครียดกันทั้งกระทรวง ข่าวนี้ถึงรั่วไหลมาถึงผม เพราะก็หวังว่าผมจะทำ Facebook Live เนี่ย แล้วผมจะกล้าพูดความจริง เพื่อให้ท่านนายกตัดสินใจถูก แล้วไปบอกคุณดอนเลย หรือคุณดอนจะกลับมาแนะนำให้ท่านนายกใหม่บอกว่า รับครับ รับจบ ไม่ต้องมีอะไรมากกว่านั้น เพราะเขาพร้อมส่งยาหนึ่งแสนโดสเนี่ยให้ประเทศไทยเนี่ย ภายในอีกไม่เกินอาทิตย์หนึ่งเลย คิดดูสิครับ ห้าหมื่นโดสเนี่ย โทษทีแสนโดสเนี่ยเท่ากับห้าหมื่นคนนะ สมมติเราได้มาแล้วเราไปฉีดให้ภูเก็ตหมดเลย สมุยหมดเลย เชียงใหม่หมดเลยเนี่ย ท่องเที่ยวเราจะกลับมาเร็วไหมแต่ไม่สำหรับคุณดอนครับ เสียหน้าไม่ได้เว้ย เสียหน้าไม่ได้ ประเทศนี้มันเล็กกว่าเรา เดี๋ยวข่าวออกมา คนก็จะด่าว่าประเทศไทยไม่มีปัญญา I don't care ผมไม่สนใจว่าใครจะด่า อะไรกันยังไงแล้วตอนนี้ผมสนใจว่าคนจะมีการรอดในการที่มี VACCINE เข้ามา คิดกันแค่นี้ได้ไหมครับ งั้นผมขอร้องนะทุกคนที่ดูอยู่ตรงนี้กดแชร์เยอะๆ ให้ไปถึงหูท่านนายกให้ได้ ยังไม่ช้าเกินไปครับ อันนี้ไม่ได้ความผิดพลาดของท่านนายกเลย แต่เป็นความผิดพลาดของการที่ให้ความปรึกษากับท่านนายก สั่งเลยครับท่าน สั่งเลยครับ คนไทยจะตบมือให้ท่านเลย อย่าไปคิดว่าคนไทยจะมองว่าท่านนายกอ่อนแอ ต้องไปเป็นขอทานประเทศอื่น I don't care อย่าสนใจตรงนี้ครับท่านนายก ไม่ใช่เวลาที่มา save หน้ากัน มันถึงเวลาที่มา save คนไทยด้วยกัน ช่วยกันหน่อยครับ นะ คนในกระทรวงต้องเครียดขนาดไหน ถึงต้องติดต่อผมมา เพราะเขาไม่มีทางออกแล้ว เพราะดอนไม่ฟังใครเลยนะการเป็น diplomat ที่ดีเนี่ย คือการ compromise การเจรจาการรู้อะไรเหมาะสม เพื่อนบ้านเขาอยากให้เรา วันนี้ในยามที่เราลำบาก เราก็รับมาก่อน เดี๋ยววันหนึ่งเขาลำบากนะ เดี๋ยววันหนึ่งเขาลำบากเราก็ไปช่วยเขานะ ประเทศเราหิวน้ำอ่ะ มีคนเข้าน้ำให้เรากินอ่ะ สำหรับท่านรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศบอกว่า กูมีศักดิ์ศรีพอ ไม่แดกน้ำมึงก็ได้เป็นไปได้ยังไง ไม่เอาครับท่านดอนช่วยหน่อยครับ ทุกคนก็รอการตัดสินใจที่ถูกอยู่ รีบไปเปลี่ยน mindset ของตัวเอง รีบไปบอกท่านนายกว่ารับเถอะ นะ นะ แล้วท่านนายกครับ ท่านดอนจะพูดอะไรก็ได้เนี่ย ท่านดอนจะพูดอะไรก็ได้เนี่ย ท่านต้องรับครับ มันเป็นของขวัญ อย่ามองเป็นการบริจาคมันเป็นของขวัญ ที่ประเทศเพื่อนบ้านคนนี้ เขาอยากมอบให้กับคนไทยเพราะเขาชอบคนไทยเขารักคนไทยเขาก็อยากเห็นประเทศเราเด้งกลับมาเร็วที่สุด เพราะประเทศไทยเด้งกลับมาเร็วที่สุดเนี่ยเขาก็มีธุรกิจกับเราได้งั้นขอร้องนะครับเราไม่ได้เป็นขอทานเลยครับในการที่เราจะรับของขวัญจากเพื่อนที่เขาอยากเห็นประเทศเราฟื้นกลับอย่างเร็วแล้วผมเพิ่งรู้นะ คุณดอนเนี่ยมีนิสัยอย่างนี้บ่อยหลายประเทศที่อยากช่วยเราผมมึงเข้าใจไงทำไมเราไม่ค่อยได้รับบริจาค VACCINE ก็เพราะว่า มีคนกีดกัน แชร์กันเยอะครับท่านนายกครับ ผมไม่มีอคติผมไม่มีอะไรนะผมอยากให้คนไทยรู้แค่นั้นไงว่า รัฐบาลนี้ก็ตัดสินใจถูกได้เป็นเหมือนกัน ขอบคุณมากครับทุกคนที่ดูครับแชร์กันนะครับขอร้องครับแชร์กันเยอะๆสวัสดีครับ